โอเคก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมขณะนี้อยู่กับรายการ Closer Storm นะครับขณะนี้อยู่กับเกมของ LOL อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ ยังไงขอขอบคุณ ทุกวิวด้วยนะครับที่มันดูแล้วก็ติชมผมนะครับแต่ก็ ต้องเข้าใจครับว่าเป็นมือใหม่ครับไม่ใช่ คนที่เก่งทางด้านนี้ครับผมนะครับแล้วก็ที่ว่ามีคนเม้นเนี้ยที่ผมโชว์เนี่ย เม้นเนี้ยเขาบอกว่า ต้องเปิด1กล่องใครๆก็เปิดได้แล้วต้องเปิด3กล่องเนี่ย คือต้องเข้าใจด้วยว่า เปิดกล่องเนี่ยใช้ตังค์ใช่ไหมใช้ตังค์นะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยยิ่งไม่มีงบครับคือมีงบแค่100 เดียวนะครับ คือผมเปิดได้แค่1กล่องนะครับก็อยากทำอ่ะผมอยากทำนะครับแล้วก็อยาก ยังไงอ่ะเป็นมือใหม่อยากลองทำมั่งนะครับ นะก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่าผมอ่ะ ยังไม่ค่อยมีเงินนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมด้วยเงินผมก็ค่อนข้างจะช็อตนะครับ แล้วก็ เงินทุนเลยเนี่ยผมอ่ะ อย่างน้อยนะวันหนึ่งก็ได้แค่100 บาทนะครับนะแล้วก็วันนี้ครับเป็นวันพิเศษเลยครับผมก็จัดให้ครับผมก็คือยอมเลยครับผมเอาทุนของผมทั้งหมดเลยอ่ะ คือไอ้เนี่ยยอมลงทุนเลยนะ เพื่อเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่ผมเพิ่งโชว์ไปเนี่ยนะครับ ว่าผมอ่ะ เปิด3กล่องก็ได้เปิด3กล่องตามที่ท่านอยากได้เลยนี่ผมซื้อไลออนสดให้ดู นะครับขออนุญาตเข้าแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ อ้าวน่าทานผิด โอเค เอา ขออนุญาตสักครู่ครับผม สักครู่สักครู่ แปลกโอเคนี่มาซื้อสดเลย400 RP อ่ะ450เดี๋ยวผมซื้อสดเลยเนี่ย เปิดกล่องสดเลยเปิดให้ดูเลยนี่ ซื้อแล้วนะผมซื้อเรียบร้อยครับผมแล้วก็จะมาเปิดกล่องเลย ก็ แม่งเปลืองตังค์อยู่ <laughs> แต่ก็อยากเปิดให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมแล้วก็สูตรนี้ผมไม่ใช้ครับผมกดสดนะครับผมกดสูตรเดิมของผมตอนผมจะกดเปิดได้สั่งมาครั้งแรกผมจะกดปอปลาก่อนนะครับกดค้างครับสัก5 วิ 1 2 3 4 5ปึ้ม โอ้โห ได้ของไซออนครับผม นะก็ไม่รู้ว่า กี่ AP ขอสักครู่ชื่ออะไรวะ ก็ไม่รู้ว่าลืม IP คือผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยไม่ใช่สายนี้ไงไม่ใช่สายแบบ ชอบ skin มากมายไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยศึกษาเรื่องราคา skin เท่าไหร่นะครับผมปกติผมก็กดนะครับไม่ก็อยากได้ก็ซื้อเลยนะครับโอเค <laughs> ก็มากล่อง2นะครับเราก็ต้องกดที่รอลิงก์ครับผมกดอันนี้ค้างสัก7วิอ่ะ1 2 3 4 5 6 7โอ้ไททีโม โอ้โหหัวร้อนเลยว่ะ ทีโมคือไม่อยากได้อะครับ คือทีโมผมมีร่างโอเมก้าอยู่แล้วเอ้ยใช่ป่าวะโอเมก้าทีโมผมมีร่างนั้นอยู่แล้วไง ซึ่งมันก็แพงกว่าร่างนี้มั้ง ไม่อยากได้เลยคือผมไม่ค่อยชอบเลยทีโม ป่วนไฟเกินบางครั้งผมก็ไม่ชอบนะ <laughs> โอเคมากล่องที่3เลยกล่องสุดท้าย <laughs> โอ้โห ผ่านตังจัดนะรอบนี้เราต้องได้ของดีครับผมเพราะเราจะกดที่100หมัด กด10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปิดแล้วครับปึ้งโอ้ยได้การแพงคือ โดยรวมแล้ววันนี้ เจ๊งเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับผมว่าเจ๊งหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเลยผมจำได้ว่าผมได้ skin อะไรบ้างนะครับฉะนั้น ปึ๊บโอเคเดี๋ยวจะไปดูกันก่อน skin นะครับโอเคเดี๋ยว ก็เท่าที่ดู เปลืองมาก วันนี้เปลืองตังค์จัดโอเคครับแล้วเกิดแถบนี้ไม่มีก็ถือว่าคุ้มทุนแล้วโอเคแถบแรกเราไม่มีเราไม่ได้เลยแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เราได้ skin อะไรมั่งวะจะเห็นไหมว่าในนี้ไม่รู้ไม่น่าจะเห็นมั้งหรือเปล่า ไม่รู้ครับผมไม่รู้ อะไรวะ จะมีแบบว่าในนี้ ใครมีก็ น่าจะไม่มีมั้งในนี้ใช่ป่ะ น่าจะไม่มีบอก น่าจะไม่มีบอกมั้งใช่ป่ะน่าจะมีบอกก็คือต้องมีครอบครองแล้วดิเฮ้อนี่ เดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บก็ขออภัยคือยังไม่เซียนครับเรื่องโลภอย่างนี้โอเค เราได้อะไรไปมั่งแล้วขอดูแป๊บนึงได้อะไรไปมั่ง ในแถบ150นี้เรารอดนะผม เราไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ของ150ถือว่า เราจะคุ้มทุนหรือไม่หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยขออ่านแบบละเอียด อันนี้เสียเวลานิดนึงนะครับโถ ดูจากสภาพแล้วโอ้ได้ทุนทุกน่าจะทุก skin เลยแหละได้ทุนทุก skin เลยที่เรากดได้นะผม230โอ้โหคลิปที่แล้วก็ขออภัยครับโหแม่งไม่รู้จริงๆครับผม ไม่ใช่คือไม่ใช่สายนี่ไม่ใช่แบบ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว skin ที่ได้มัน skin อะไร ไหนดูซิไม่เห็นมีเลย ไหนวะ เฮ้ย อันนี้จริงๆ คือไม่เห็นเหรอ คอกิก็เพิ่ง เอ้า เฮ้ย ทำไมกูได้ เดี๋ยว เอากด ฮะ ได้ตอนไหนวะ <laughs> ไม่เพิ่งรู้เนี่ย โอเค เดี๋ยว เฮ้ย สรุปกูได้อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้หาไม่เจอจริงๆเนี่ยว่าได้อะไร นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว คือได้อะไรวะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราได้ นี่ โอ้ ได้300ครับผม โอ้โห คุ้ม นะครับผม ถือว่าคุ้ม แล้วก็ที่เราได้อะไรนะ อีกอันหนึ่ง ซูเปอร์ทีโมใช่ไหม ราคา อันนี้ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ที่ได้อีกตัวหนึ่งกันแพงใช่ไหมครับ แกงแพงนะครับ โอเค ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าคุ้มหรือเปล่า ก็ไม่รู้แล้วกัน คือเนื่องจากมันกระตุกด้วยแหละ ตัวละครเยอะเกินนะผม เอ้ย ไม่ใช่ skin มันเยอะ แล้วก็การโหลดนี่มันไม่ทัน <laughs> นะครับ ต้อง ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะพยายามเปิดให้ดูทุกวันนะครับ ถ้าเกิดยังมีงบนะครับผม โอ้ย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะ ก็ คงไม่เปิด <laughs> เอาง่ายถ้ามีงบเดี๋ยวเปิดครับ โอเค <coughs> ก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้ว ผมก็ขออภัยทุกท่านด้วยที่คลิปที่แล้วทำไม่สนุก หรือว่าทำไม่ถูกใจบางคนเพราะว่างบครับผม งบมันไม่อำนวยครับผม ก็ทำได้แค่นั้นจริงๆนะครับ แต่วันนี้ ยอมสม อะไรอ่ะ เขาเรียกว่ายอมดึงงบของตัวเองอ่ะ หมดเลยนะครับ ต่อวัน คือวันนี้กินข้าวฟรีครับผม กินข้าวที่ เพื่อนเลี้ยงอ่ะ ประมาณนี้อ่ะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ เอาเงินส่วนนั้นมาจ่ายหมดเลยอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ